ต้องแบบชื่นชมคุณครูปุ๊กมากๆเลยเนาะครูปุ๊กกี้มากๆเลยค่ะ
ค่ะ
ตอนที่เราอ่านนี่เราก็มีความสุขมากแล้วก็คิดว่าเวิร์กช็อปนะคะ ได้เอาคำแนะนำเนี่ยไปปรับแล้วก็ออกมา
เข้ามาแล้วค่ะ
ได้ผลงานอย่างยอดเยี่ยมก่อนที่เราจะยอดเยี่ยม
อ๋อเพิ่งมารู้ว่า เพิ่งมารู้ว่าน้องเจมส์ที่อยู่ในคลิปเนี่ยเป็นเด็กพิเศษ
ใช่ค่ะ
อ่าเราก็แบบว่าน่าสนใจมากเลยค่ะว่า
ค่ะ
เอ๊ะทำไมการเข้าเวิร์กช็อปแล้วทีเนี้ยถูกเติมเต็มจากเพื่อนครูแล้วก็ผู้ทรงคุณวุฒิเนี่ยถึงเป็นยาขนานแบบแรงที่จะช่วยในห้องเรียนได้จริงนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ซึ่งช่วงนี้เรามาเปิดวงตั้งคำถามดีไหมคะพี่ติ๋มเพื่อที่คุณครูทุกท่านจะได้เข้าใจ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ขอเปิดคำถามแรกให้ก่อนแล้วกันนะคะว่าจากที่คุณครูปุ๊กกี้เล่าเรื่องอะค่ะอยากให้คุณครูร่วมสะท้อนว่าเห็นเด็กเกิด visiblelearning ช่วงไหนบ้างข้อแรกนะคะเดี๋ยวเมย์ทวนให้เลยแล้วกันนะคะข้อแรกอะไรนะคะพี่ติ๋ม
ค่ะ มีเป้าหมายในการเอ่อเด็กเห็นเป้าหมายในการเรียนรู้ของตัวเองนะคะ
อืม
เห็นผลการเรียนรู้ของตนเอง เห็นพฤติกรรมการเรียนรู้ของตนเอง และสามารถพัฒนาวิธีการเรียนรู้ของตนเองได้
อืม
เราก็จะถามว่าเอ่อที่คุณครูปุ๊กกี้เล่ามาแล้วก็มีภาพให้ดูด้วยเมื่อกี้เนี่ย
อืม
ข้อไหนที่โดดเด่นเนาะน้องเมย์เนาะที่เราเห็นกันนะคะ
อ่าค่ะในสี่ข้อนี้อืม
แล้วจริงๆน้องเมย์เขาแอบคำถามไว้อีกอันนึงพี่ติ๋มคิดว่าเราเราไปด้วยกันไปเลยน้องเมย์
อ่าได้ค่ะ
หนูเต็มข้อสองไว้คือ
ข้อสองก็คือว่าเนี่ยค่ะการที่เด็กเกิด visiblelearning ได้อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
คุณครูสังเกตว่าคุณครูปุ๊กกี้เนี่ยค่ะเขามีเขาเรียกมีบทบาทอย่างไรถึงทำให้เด็กเกิด visiblelearning แบบนี้นะคะซึ่ง
อ่า คุณครูปุ๊กกี้ทำให้เด็กเกิด visiblelearning เนี่ย ช่วงไหนอย่างไรบ้างนะคะ แล้วก็บทบาทของครูปุ๊กกี้นะคะ
อ่าค่ะ
ที่ทำให้เด็กเกิด visiblelearning นะคะ แชร์กันเข้ามาเลยเนาะ
ค่ะ
ค่ะ วันนี้มีท่านมีคุณครูและท่านผอ.เข้ามากันหลายท่านเลยทีเดียว เชิญค่ะ เชิญได้เลยค่ะ
ครับสวัสดีครับทุกท่านครับครับครับก่อนอื่นขออนุญาตชื่นชมเวทีนี้ในครั้งสุดท้ายที่จัดกิจกรรมเอาของดีมามามาปิดรายการเลยนะครับ <laughs> ที่แรกผมภาษาไทยเนาะที่แรกผมก็งงๆเพราะว่ารู้สึกมันเป็นอะไรที่ที่อาจจะทำความเข้าใจยากทีนี้พอวันนี้แรกๆง่วงนอนตอนที่คุณครูปุ๊กกี้ยังไม่ได้เข้าสู่ทีเนี้ย <coughs> พอมาถึงช่วงหลังๆนะครับของดีอยู่ข้างหลังเลยก็คือตอนที่คุณครูเริ่มเริ่มเริ่มที่จะประเมินเด็ก recheck เด็กโดยการให้เด็กเริ่มเริ่มทำกิจกรรมก็สิ่งที่เห็นคำว่าครูปุ๊กกี้เกิด visible ตรงไหนเท่าที่ผมเห็นก็คือตรงที่บอกว่าถ้าจะมองก็คือถ้าเป็น concept ของท่านผู้อำนวยการอำนวยก็คือการไม่ทิ้งเด็กไว้ข้างหลังเพียงคนเดียวเท่าเท่าที่ผมจำได้คือครูปุ๊กกี้ว่าเด็กห้องนี้มีเด็กพิเศษค่อนข้างเกือบเกือบครึ่งห้อง
เขาก็เห็น
นั่นก็คือเป็นอะไรที่ยากแล้วก็ท้าทายมากกับที่คุณครูที่จะพยายามให้ความสำคัญกับเด็กกลุ่มนี้เพราะกระบวนการเรียนรู้ของเขา มันไม่สามารถที่จะจบได้ในลูปเดียวนะครับทีเนี้ยพอมาเห็นแผนการสอนที่คุณครูปุ๊กกี้ออกแบบไม่ว่าจะเป็นเทคนิคการสอน ห้าขั้นหรือว่ากุญแจแปดดอกนะครับคุณครูปุ๊กกี้ จัดไปแล้วหนึ่งคาบคาบสองก็เอามาวนลูปอีกรอบหนึ่งนะครับยิ่งการทำซ้ำๆหลายๆรอบ ยังไงคุณครูปุ๊กกี้ก็ต้องเห็นว่าเด็กคนนี้ เป็นยังไงมีพัฒนาการเกิดขึ้นในระดับไหนนะการเรียนรู้ของเด็กแต่ละคนก็จะไต่ระดับไปอย่างที่โรงเรียนตะเคียนรามที่มสองอ่ามหนึ่งนะมันจะมีพี่เขาจะมี สองคนเป็นฝาแฝดกันเด็กสองคนนี้เป็นเด็กพิเศษขั้นถึงกับอ่า จะเรียกว่า แอล ดี หรือหรือหนักกว่านั้นก็ได้คือเขาจะไม่ไม่คุยกับใครเลยเขาจะคุยเฉพาะกับคนที่เขาไว้ใจในโรงเรียนจะมีอยู่สามคนที่เขาคุยด้วยก็คือพี่เขาน้องเขาแล้วก็อีกคนหนึ่ง วันนั้นผมเข้าไปสอนแทน นะครับสอนแทนแล้วผมให้เขาเขียนเรื่องเขา เขาเขาเขียนแต่พอเราจะให้เขามามาแลกเปลี่ยนเขาไม่แลกเปลี่ยน ผมก็เลยจัดกลุ่มให้เขา เอาเพื่อนที่เก่งมาช่วยเขาแบ่งกันอยู่คนละกลุ่มแล้วก็ให้เขาเป็นคนมานำเสนอ กระบวนการที่ทำให้เขากล้าที่จะพูดคือกำลังใจ การสัมผัสการเติมเต็มจากจากครูแล้วก็กับเพื่อนเพราะนั้นวันนี้ครูปุ๊กกี้ สิ่งที่เห็นเลยก็คือการเอาใจใส่เด็ก เห็นความสำคัญต่อเด็กแล้วก็ เป็นเรื่องเล็กน้อยอย่างเอาเด็กชายมานำเสนอผมว่าใจเขาพองโตมากนะครับแล้วก็เอาเพื่อนมาเติมเต็มมาสะท้อนเขา แล้วผมก็เด็กที่สะท้อนก็สะท้อนได้ได้ชัดมากนะครับสะท้อนจนรู้สึกว่าเห็นเลยว่า เด็ก เด็กชายทำอะไรไปบ้าง นี่แหละครับก็เลยเป็นสิ่งที่อยากจะชื่นชมคุณครูปุ๊กกี้วันนี้คำว่า visiblelearning กับการจัดการเรียนการสอนนี้ก็คือมันก็ค่อนข้างชัดเจนมากๆครับขอบคุณครับผม
จริงๆน้องเมย์เขามีคำคำถามไว้อีก แต่ว่าพี่ยะเหมือนมาเห็นโจทย์เราบนโพยใช่ไหมน้องเมย์
เออใช่
ก็บอกว่าเอ่อถ้าคุณครูมีประสบการณ์ในการที่จะแบ่งปันกับคุณครูปุ๊กกี้เนี่ยให้เพิ่มเข้ามาได้อีกครูยะเหมือนเห็นโจทย์เลยแล้วก็แชร์มาแล้วนะคะน้องเมย์ค่ะ
อ๋อเรียกได้ว่า intuition มานะคะ
ค่ะเชิญค่ะพี่ปูค่ะ
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะทุกทุกคน อ่าครูปูรู้จักกับครูปุ๊กก็วันวันที่ไปเวิร์กช็อปที่กรุงเทพนะคะ ครูปุ๊กกี้มีโจทย์ใหญ่นะคะ คือห้องเรียนอึดอัด รู้ไหมว่าเวลาที่เด็กนักเรียนมาที่ห้องมาที่ห้องเรียนนะคะ เมื่อไหร่ก็ตามที่เขารู้สึกอึดอัดน่ะ มันคือนรกสำหรับเด็กๆเลยนะคะ มันจะเหมือนครูปูเลยว่าทุกๆวันที่เด็กมาโรงเรียนเนี่ย อยากเห็นเขายิ้ม อยากเห็นเขา happy ในการเรียน เพราะฉะนั้นโรงเรียนบ้านตะเคียนรามก็บอกว่าที่นี่แหละคือ happy school เราอยากให้เขามีความสุข ถ้าเมื่อไหร่ที่เรามีความสุขทำอะไรมันก็จะสุขไปหมดเลย ทีนี้มาเรื่องของครูปุ๊กกี้บ้าง คือถ้าจุดเด่นจริงๆก็คือการที่ ที่ครูปุ๊กกี้ได้เปลี่ยนวิธีการสอนค่ะ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราสอนแบบ passive ครูพูดอยู่หน้าชั้น ความรู้เยอะ เด็กจำไม่ไหวหรอกค่ะ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ครูพาออกนอกห้องเรียน ครูปุ๊กกี้พาไปนอกห้องเรียน เขาได้เห็น สื่อจริง ท้องฟ้าจริงๆ ก้อนเมฆจริงๆ เขาจะรู้สึกผ่อนคลายค่ะ แล้วความอึดอัดมันก็จะเริ่มหายไป ทีนี้คุณครูปุ๊กกี้เนี่ย เป็นครูฟาเลยนะคะ ครูฟาคือครูที่คอยอำนวยความสะดวก ให้โอกาสกับทุกๆคน โดยเฉพาะมีเด็กพิเศษตั้งสิบห้าคน ไม่ธรรมดานะคะ สิบห้าคนเนี่ย ห้องครูปูมีแค่สามนี่ก็ยังแบบ ก็ท้าทายอยู่แล้ว เจอสิบห้าเนี่ย เดี๋ยว เดี๋ยวไปกรุงเทพรอบนี้จะต้องคุยกันยาวนะคะ ครูปุ๊กกี้ ว่าสิบห้าคนนี้เขาอยู่กันยังไง กับอีกหกคนที่เหลือ เขาแก้เขาอยู่ด้วยกันได้ยังไง ห้องเรียนถึงจะเป็นแบบห้องเรียนที่มีความสุขนะคะ ทีนี้ มันเป็นวิทมันเป็นแบบ visiblelearning ตรงไหน มีสี่ข้อเนี่ยครูปูให้ครูปุ๊กกี้สี่ข้อเลยนะคะ มันมันมัน Amazing มาก ถ้าสอนแบบนี้และเชื่อว่าคนที่อยู่ในวง พี แอล ซี วันนี้เห็นไม่ต่างจากครูปูแล้วก็ครูยาแน่นอนว่าเป็นห้องเรียนที่มีคุณภาพมาก การที่เราเอาเด็กอ่อนออกไปพูดหน้าชั้นได้เนี่ย รู้ไหมว่ามันคือแรงบันดาลใจ มันคือสิ่งที่ทำให้เขามั่นใจในตัวเอง มันคือก้าวแรกของเด็กคนหนึ่ง คุณครูปุ๊กกี้ได้ยื่นโอกาส ยื่นโอกาสให้กับน้องเจมส์นะคะ แถมยังมีเพื่อนๆคอย support คอย empower อีก เด็กคนนี้จะมีความสุขจากวันนี้เป็นต้นไปค่ะ รับรองไม่มีโดดเรียนแน่นอน ทีนี้อยากจะขอเพิ่มเติมเรื่อง การใช้คำถามของคุณครูปุ๊กกี้นะคะ แอบเห็นจากแผนการสอนของคุณครูปุ๊กกี้นะคะ ถ้าถ้าจะดีกว่านี้ก็คือ อยากจะอย่างในขั้นที่สองนะคะ จะแนะนำว่าการถามเนี่ย ควรจะเริ่มการไต่ระดับ จากขั้นขั้นความจำก่อน ความจำความเข้าใจ วิเคราะห์สังเคราะห์ประเมินค่าสร้างสรรค์ อันนี้จะเป็นการฝึกทักษะการคิด แล้วก็เป็นการฝึกการถามของคุณครูด้วย ซึ่งคุณครูภาษาไทยของตะเคียนรามก็มีปัญหาเรื่องนี้เหมือนกัน คือถาม ถามย้อนไปย้อนมา คุณครูเองก็สับสนเหมือนกันในการถาม แต่ว่าครูปุ๊กกี้มีข้อดีนะคะ คือช้อนคำถามเก่งมาก ถามจนมาขมวดความรู้ไปด้วยกันได้ เพราะฉะนั้นถ้าคนที่ฝึกคำถามใหม่ๆ ไม่ต้องไปกังวลว่าจะต้องไล่เรียงเหมือนที่ครูปูแนะนำถามไปค่ะ ถามไปเรื่อยๆ ถามคือสอน เหมือนที่อาจารย์สุธีระพูดเลยค่ะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณครูนิ่ง เด็กเขาก็จะไม่ได้รับการกระตุ้นคิด มันถามไปเรื่อยๆ แต่ถ้าจะดีกว่านี้คือถามให้ลึกขึ้น ลึกขึ้น ลึกขึ้น นะคะ เช่น อาจจะถามย้อนกลับไปว่าถ้าหนูเป็นพระอภัยมณีเนี่ย หนูจะเลือกใครระหว่างนางเงือกกับนางยักษ์ โอ้วันนี้หนูฟังเพลินมาก
ครูปูชอบเอ่อตรงที่เดียวกับพี่ติ๋มเลยพี่ติ๋มชอบตอนที่เพื่อน reflection เจมเนาะถือว่ามันเป็นการ empower
ใช่ค่ะ
กันแบบอย่างธรรมชาติมากเนาะค่ะ
อืม
ใช่ พี่ติ๋มรู้ไหมว่าถ้าแค่ครูยอมรับเนี่ย
อ้าวเมื่อกี้
อย่างคุณครูเราก็มีจิตวิทยาเชิงบวกเนาะ ครูก็จะ empower เด็กชมเด็ก อันนี้เป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว แต่ถ้าเด็กได้รับการยอมรับจากเพื่อนเนี่ย มันคือ Amazing มากสำหรับเด็กคนนั้นเลยนะคะ
ค่ะ
อืม
การได้รับความชื่นชมจากเพื่อนเนี่ย
ใช่ค่ะ
แล้วเพื่อนเขาสะท้อนแบบเป็นธรรมชาติมาก เขาพูดจากความรู้สึกจริง
ค่ะ
อืม
ๆ แต่คุณครูบางทีครูครูชมเด็กก็เพราะว่าอยากชมนะคะพี่ติ๋ม
ค่ะ
ชมเพื่อให้เด็กดีใจ
ค่ะ
แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เด็กอายุแบบ
ชมกันอ่าชม
อืม
ใช่เขามัน
กันเองใช่ไหม
ใช่มันจริงใจมากค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะไปเยี่ยมที่โรงเรียนค่ะ จะไปเยี่ยมที่โรงเรียน
อันนี้เป็นอีกจุดหนึ่งเนาะว่าเออการการได้การยอมรับจากเพื่อนเนาะ
ใช่ค่ะ อืมใช่
อันนี้ยิ่ง
ใช่
ยิ่งยิ่งสุด
เจ๋งมาก
มันยิ่งแบบ
ยอด
หัวใจจะฟูมาก แล้วเขาก็
อ่า
ก็อยากที่จะเรียนรู้ต่อไป
อืม
ที่แน่ๆคือครูครูปุ๊กกี้ห้องเรียนไม่อึดอัดแล้วค่ะ เป็น
ค่
เย
ห้องเรียนที่มีความสุข
ะ
้
ค่ะ
ยอดเยี่ยมมาก
เออ
ขอบคุณ
เลยค่ะ
ค่ะขอบคุณครูปูค่ะ
จริงๆครูปูได้ไฮไลท์ประเด็นสำคัญเหมือนกันนะคะว่าการที่เพื่อนมา empower หรือว่ามาสะท้อนแบบนี้ค่ะมันทำให้เด็กรู้สึกว่าแบบหัวใจพองโตใช่ไหมคะแล้วก็ที่สำคัญคือเวลาที่เด็กรู้สึกว่าเป็นส่วนหนึ่งของชั้นเรียนเนี่ยเขาจะรู้สึกว่าเขาเนี่ยพร้อมที่จะเรียนรู้แล้วก็มีเพื่อนอยู่ข้างๆมีตัวตนใช่ไหมคะมีคุณค่าค่ะ
อืม อืม ค่ะ
อืมมีใครอยาก
ต้องคิวพี่เอ๋พี่เอ๋เมื่อกี้
อ่า พี่เอ๋บอกเปิดกล้องไม่ได้แต่ไม่เป็นไรนะคะส่งเสียง
ไม่เป็นไรส่งเสียงมาเลยค่ะได้ยินเสียง
ค่ะ
คือที่นี่มีการกีฬาสี
พี่ด้วยค่ะ
แต่ก็แอบมาค่ะ แอบมาเพราะว่า ปีหน้าจะสอนภาษาไทยเอง <laughs> ขอพี่ปุ๊กกี้แล้ว คือ ชื่นชมพี่ปุ๊กกี้มากๆเลยค่ะ ที่แบบสามารถเอา เอาคำแนะนำน่ะ มาแยกย่อยเป็นชั่วโมงชั่วโมงได้ แล้วก็ทำได้ดีด้วยนะคะ ออกแบบกิจกรรมได้น่าสนุก แล้วก็ มองเห็นภาพของเด็กๆอ่ะมีความสุขในการเรียนรู้ คือคำถามข้อแรกที่ว่าเด็กเห็นการเรียนรู้ของตนเองได้ยังไงอะค่ะ คือตรงเนี้ยมองมองเห็นตามกระบวนการเรียนรู้ของเด็กๆนะคะ ที่ เด็กมีเป้าหมายว่าเด็กจะต้องเขียนเรื่องเรื่อง ตามจินตนาการได้ที่คุณครูชวนทำแต่ละขั้นแต่ละตอนนะคะ แล้วทีเนี้ย มันมันเห็นตรงไหนมันเห็นตรงที่น้องเขามาเล่าอะค่ะ นักเรียนมาสะท้อนว่า เออก่อนหน้านี้เขาเป็นยังไง แล้วเขาพัฒนาตัวเองขึ้นมายังไง แล้วสุดท้ายเนี่ยเขาได้เรื่องราวของเขาออกมาเนี่ยทำจนสำเร็จเนี่ยเขาสามารถบอกวิธีการของเขาในการทำงานของเขาได้ แล้วก็ มองเห็นพฤติกรรมการเรียนรู้ของตัวเองว่าตัวเองไปทำยังไงบ้างตัวเองถึงนำคำพวกนี้มาใช้ได้บ้างเนี้ยค่ะ มาใช้ในการจัดการเรียน มาใช้ในการ เขียนเรื่องตามจินตนาการได้ ค่ะทีเนี้ย
ค่ะ
เอ่อ แล้วเพื่อนๆก็มองเห็นการเรียนรู้ของเขาเหมือนกับที่อาจารย์สุขีพูดถึงคือ ในห้องเนี้ย เด็กๆทุกคนอ่ะถูก empower ไม่ใช่แค่ครูแต่เพื่อนกับเพื่อนเขา empower กันและกันมันจะมีคุณมันมีคุณค่าและมันมีพลังมากกว่าที่ครูเป็นฝ่าย empower ฝ่ายเดียวค่ะทีเนี้ยมันเกิดห้องเรียนที่ปลอดภัยแล้วก็เขามีความสุขที่จะคิดและมีความมั่นใจที่จะพูดออกมาจนเขาสามารถนำเสนอได้นี่คือชื่นชมพี่ปุ๊กกี้จริงๆที่สามารถเก็บเด็กตั้งสิบห้าคนนะคะซึ่งมีความแตกต่างกันมากในเรื่องของความพิเศษนะคะ ในส่วนของ อ่าอีกอันนึงที่
บทบาท
ที่หนูมองคือคุณครูอ่ะมองเห็นกระบวนการสอนของตัวเองค่ะมองเห็นว่าในชั่วโมงเนี้ยเฮ้ยมันเป็นยังไงนะแล้วในชั่วโมงต่อไปคุณครูก็มาวางแผน apply แม้ว่าคุณครูจะวางแผนไว้ก่อนหน้านั้นตามขั้นตอนแล้วซึ่งมองเห็นได้ชัดในขั้นของการจัดการเรียนรู้ใช่ไหมคะกับการประยุกต์ใช้ตอนนั้นที่ไปบ้านแดงเนี่ยไม่ได้เห็นขั้นประยุกต์ใช้แต่ตอนนี้เห็นขั้นประยุกต์ใช้ของพี่ปุ๊กกี้อ่ะคือมันชัดเจนแล้วเด็กสามารถนำความรู้ต่างๆที่คุณครูค่อยๆค่อยๆวางให้เขาค่ะทีละขั้นทีละขั้นอ่ะแล้วเอามาเอามาประยุกต์ใช้สร้างเรื่องราวของตนเองนะคะ ก็ขอบคุณพี่ปุ๊กกี้นะคะที่ให้ได้เรียนรู้ด้วยคือไหนตอนแรกบอกว่า
ค่ะ
เขียนไม่เป็นไม่รู้จะเล่าอะไรให้ฟัง
เออ
เล่าให้ฟังเพลินเลยค่ะ
ได้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
โอเคขอบคุณพี่เอค่ะนักเรียนรู้ตัวยงเหมือนกันนะคะขนาดมีกีฬาสีก็ยังมาแบ่งปันกับเรานะคะค่ะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ งั้นก็พอดีว่าช่วงนี้เราก็
ขอบคุณค่ะพี่เอ
ค่ะขอบคุณค่ะ
มีท่านใด มองไป
ค่ะขออนุญาตค่ะ เมืองคงค่ะ
โอ้
อ๋อเชิญเลยค่ะ
เชิญค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ เมืองคงขอแลกเปลี่ยนเรียนรู้สักสักนิดหนึ่งนะคะ จากประสบการณ์ในการจัดการเรียนการสอนเหมือนกันกับคุณครูปุ๊กนี่แหละ ก็คือมีเด็กพิเศษ หลายๆคนในห้องเดียวกัน แต่ทีนี้การที่จะให้เด็กพิเศษทั้งหมดนะมาเขียน เป็นเรียงความนะเป็นไปไม่ได้ในในในโรงเรียนของเมืองคงนี่นะคะ เนื่องจากว่าความสามารถของเด็กแต่ละคนเนี่ยบางคนก็ยังกขคงก็ยังช้าอยู่ ทีนี้จะมีจะมีวิธีการไหนบ้างที่จะให้เด็ก ได้นำเสนอสิ่งที่มีอยู่ในใจของเขา ที่เขาจะเขียนที่เขาจะคิดออกมาแทนการเขียน อย่างเช่นการวาดภาพได้ไหม หรือว่าการเอ่อการเล่าคุณครูปุ๊กก็มีเนาะการเขียนคุณครูปุ๊กก็มี แต่ว่าถ้าจะให้เด็กสื่อออกมาโดยการวาดภาพ สื่อออกมาโดยการ อื่นๆนะคะ อื่นๆที่เป็นความถนัดของเขา อย่างนี้ จะพอได้ไหมคะ จะดีดีกว่าไหมคะ หรือยังไงค่ะ ค่ะ เอาสั้นๆค่ะ
อ๋อขอบคุณมากนะคะ
ค่ะ
เรียกได้ว่าเป็นการเติมเต็มเทคนิคในการ เขาเรียกว่าสร้างการเรียนรู้ให้กับเด็กค่ะ ก็มีท่านไหนอยากแชร์เพิ่มไหมคะ รู้สึกว่าวงเรากำลังมีพลังเลยนะคะวันนี้ครูสุใช่ไหมคะเออครูสุมาต่อคิวแล้วนะคะ
เดี๋ยว เดี๋ยว
เชิญค่ะ
ครูก็ ไม่ไม่แน่ใจเนาะว่าที่ตัวเองเห็นเนี่ยจะชัดเจนหรือเปล่านะคะ เพราะว่าก็เป็นครูคณิตเนาะแต่ว่า อันดับแรกขอชื่นชมครูปุ๊กกี้นะคะ เก่งมากเลยเอาคำแนะนำมาค่ะจากพี่ป่านแล้วก็ไปออกแบบแผนการสอน แล้วก็เอาคำแนะนำจากอาจารย์ พิศนาหรือหลาย ๆ ท่านนะคะไปเป็นคำถามเนาะคือแผนการสอนสนุกมาก แล้วก็แผนการสอนเนี่ยเราจะพบว่าเด็กอะค่ะมีเป้าหมายว่าจินตนาการ คุณครูทำให้เด็กเห็นเป้าหมายว่าจินตนาการคืออะไร ถัดจากจินตนาการคุณครูทำให้เด็กเห็นผลการเรียนรู้ของตัวเองผ่านการที่ในแต่ละขั้นของแผนนะคะ ตรงขั้นที่ apply เนี่ยมันจะมีบันไดเนอะถ้าแผนแรกเราจะเห็นว่าเด็กยังไม่ได้เกิดนะคะ แต่แผนที่สองเนี่ยเด็กจะเริ่มวาดภาพประกอบ แล้วก็ นำคำเนี่ยมาแต่งประโยค ส่วนแผนที่ถัดมาค่ะ เด็กจะเริ่มรู้จักที่จะ นำคำไวยพจน์เนี่ยมาค้นหากับของเพื่อนแล้วก็เขียนลงในสมุด เพื่อจะออกแบบเป็นนิทาน แล้วก็เอาเรื่องของเขาเนี่ยมาสุดท้ายเขาจะเข้าใจคำว่าจินตนาการคืออะไร เพราะว่ามีเด็กพูดบอกว่า ใช้ความคิดคือจินตนาการ ความคิดของตนเองด้วยนะ ที่เด็กเขาเอ่อ reflect ตอนท้ายอ่ะครูสุก็เลยมองว่าครูปุ๊กกี้คงออกแบบ คำว่าจินตนาการตั้งแต่ตอนแรงบันดาลใจ ที่ให้เด็กเริ่มเข้าใจคำว่าจินตนาการจากมีตัวอย่างให้ดู แล้วก็ออกไปสัมผัสข้างนอกก็คือจากตัวเองขยายออกไป สุดท้ายก็เอามา reflect รวมกัน เด็กเห็นพฤติกรรมของตัวเอง แล้วก็เห็นผลการรู้ผ่านตัวที่เขา apply ตัวชิ้นงานอ่ะ เขาจะประเมินได้ว่าเขาอะเห็นตัวเขาเองประมาณไหนแต่เขาเล็กเนาะแล้วก็สามารถที่จะพัฒนาการเรียนรู้ของตัวเขาเองเนี่ยอาจจะยังยังเห็นไม่ชัดแต่สุดท้ายเด็ก เด็กเข้าใจคำว่าจินตนาการคืออะไรอ่ะครูสุว่าอันเนี้ยน่าสนใจอะค่ะ แล้วก็ บทบาทของครูที่คุณครูบอกว่าคำถามอาจจะยังไม่ได้ลึกซึ้ง แต่ครูสุดูจากในแผนเนาะ คำถามที่คุณครูปุ๊กกี้ใช้ก็เป็นคำถามที่เช่น เห็นอะไร สิ่งที่เคยเห็นมีอยู่ในชีวิตจริงไหมเคยอ่านหรือเคยดูจากไหน เอ่อ จินตนาการเกิดจากอะไรทำไมจึงทำให้นักเรียนมองเห็นก้อนเมฆแตกต่างกัน จินตนาการได้จากความคิดของตนเองได้หรือไม่ คือลักษณะคำถามเหล่านี้ค่ะ ไปถามให้เด็กรู้สึก มีการแยกแยะ มีการวิเคราะห์ด้วย มีการ คือเป็นลักษณะการถามให้เด็กได้ได้ขมวดความรู้ในแต่ละขั้นของตัวเองอ่ะ อัน อันนี้ครูสุไม่แน่ใจนะ อันนี้เป็น เป็นความเข้าใจส่วนตัวนะคะ เพราะว่าเห็นลักษณะคำถามในนี้อย่างเช่น นักเรียนรู้สึกอย่างไรกับชิ้นงาน สิ่งที่ได้ สิ่งที่ได้จากชิ้นงานคืออะไร นักเรียนมีความสุขกับการทำงาน มันทำให้เด็กกลับไปมองตัวเองอ่ะ ในแต่ละครั้งที่เขาทำอะค่ะ อันนี้ในมุมครูสุนะคะ ขอบคุณค่ะ
โอ้ ตรงนี้นะคะประเด็นเติมเต็มหรือว่าทำให้พี่ปุ๊กกี้
เป็น เราเมื่อกี้เราบอกว่าเอ๊ะนี่ครูคณิต นี่ครูคณิตหรือเนี่ยใช่ไหม
ค่ะใช่ใช่ค่ะ
<laughs> ค่ะ เอ่อ น้องเมย์เราน่าจะ มีครูป้อมยกมือค่ะ
มีครูป้อมนะคะอ๋อวันนี้วงเรา
ค่ะ ขอขอชื่นชมค่ะ
ยอดเลยค่ะ
คือจริงๆแล้วชอบตั้งแต่เริ่มต้นว่าที่ ครูปุ๊กกี้สามารถเชื่อมโยงวิชาภาษาไทยนะคะ เป็นให้มันดูสนุก มันดูสนุกขึ้นมาแล้วทำให้เด็กมีส่วนร่วมในการเริ่มเริ่มจูนตั้งแต่ที่ว่า ให้เห็นถึงความคิดสร้างสรรค์คืออะไรจินตนาการคืออะไร นั่นมันทำให้เด็กเห็นเป้าหมาย ตอนแรกฟังเริ่มต้นจะไม่สนุกค่ะ ตอนแรกเอ๊ะทำไมจะต้องไปหาคำอะไรมา แต่พอเราฟังปุ๊บ ครูสามารถที่จะเชื่อมโยงคำเหล่านี้เพื่อให้เด็กอ่ะ เออเห็นความสำคัญของคำตัวเอง เลือกคำนั้นมา แล้วก็เพื่อเชื่อมโยงไปถึงคำไวยพจน์นะคะ และอีกอันหนึ่งที่ทำให้เด็กแบบ โจทย์มันเป็นโจทย์ยากและท้าทายที่เอาคำไวยพจน์ หรือว่าอะไรก็ช่างที่ให้มันเห็นความงามของภาษานะคะครูปุ๊กกี้สามารถดึงความงามทางภาษาเพื่อให้เด็กได้ได้เอามาเขียนถ่ายทอดและมีความมั่นใจที่จะใช้ เพราะว่าหนึ่งอาจจะเป็นเพราะครูปุ๊กกี้เปิดพื้นที่ที่ปลอดภัยสำหรับเด็กมาตลอด เด็กสามารถที่จะกล้าที่จะถ่ายทอดออกมา แล้วมันทำให้เด็กเนี่ย เอ่อเห็นความสำคัญของคำที่ตัวเอง เห็นว่าตัวเองอ่ะโอเคคำของเรามันก็ใช้ได้ เหมือนที่แบบว่าเริ่มต้นชอบตรงที่ว่าครูปุ๊กกี้ คุยเรื่องนางเงือกนะคะ ตอนแรกเอ๊ะครูปุ๊กกี้ถามเพื่ออะไรเพื่อให้เห็น อะไรคือข้อเท็จจริง อะไรคือความคิดเห็นนะคะพอเห็นตรงนี้จุดนี้เสร็จปุ๊บครูปุ๊กกี้ก็เชื่อมโยงไปถึงเรื่องการจินตนาการนะคะ ความสวยงามทางภาษาตรงคำว่าจินตนาการ และยิ่งให้เห็นชัดตรงที่ว่าไปดูก้อนเมฆ ให้เด็กได้สะท้อนออกมาว่าความคิดเห็นของแต่ละคนที่มันแตกต่างกันน่ะ มันไม่ผิด อันนั้นก็คือความคิดสร้างสรรค์ของเด็ก เด็กก็จะเริ่มภูมิใจในความคิดของตัวเองแล้วว่าเฮ้ยฉันก็คิดได้แบบนี้ ไม่จำเป็นว่าจะต้องเหมือนของคนอื่น เขาก็เลยกล้าที่จะทำงานชิ้นนี้ออกมาอย่างมั่นใจ ถึงมันจะผิดเล็กน้อย แต่แต่ก็คือว่าเขากล้าที่จะทำ พอมาช่วง reflection เด็กรู้จักชมกัน เนี่ยแสดงว่าครูปุ๊กกี้ มีกระบวนการนี้เป็นประจำ นะคะเด็กได้ได้แลกเปลี่ยนกัน แล้วก็เด็กอาจจะรู้จักชมกันและอีกการหนึ่งเด็กก็รู้จักแนะนำกันด้วยค่ะไม่ใช่แต่ชมคือรู้จักแนะนำกันด้วยมันเลยฟังแล้วมันมันเริ่มสนุกขึ้นเรื่อยๆอ่ะตอนแรกมันฟังแล้วมันเฮ้ย จะเป็นยังไงเนาะมันจะเชื่อมโยงกันได้ยังไงปรากฏว่าครูปุ๊กเกี้ยเชื่อมโยงได้อ่ะโดยใช้คำไวยพจน์และคาดว่าอนาคตมันจะต้องเป็นคำอุปมาอุปไมยที่สามารถให้เด็กมาเล่นร้อยเป็นภาษาที่สวยงามอ่ะ ตอนนี้เขายังไม่ค่อยสวยงามเขามองเห็นนภาคือยังเป็นห้วนๆสั้นๆโดยเอาคำนี้ไปไปแทรกอยู่แต่สักวันเนี่ยเชื่อมั่นว่าครูปุ๊กกี้จะสามารถเชื่อมโยงและ สามารถเป็นตัวอย่างให้คณะครูคนอื่นได้ที่ว่าเรามองข้ามความสวยงามตัวนี้ไปทุกวันนี้เราเราเอาคำพื้นๆธรรมดาซึ่งมันไม่มีนภากาศอะไรเวหาอะไรอย่างเงี้ยมาละเด็กไม่ซาบซึ้งในวรรณคดีไทยอะไรอย่างเงี้ย อาจมันช่วยให้เด็กมีความสุขในการเรียนภาษาไทยขอบคุณครูปุ๊กกี้มากค่ะขอบคุณมากค่ะ
มากเลยค่ะ มันทำให้เราเห็นว่าประเด็นนี้เป็นประเด็นที่คุณครูหลายท่านก็สามารถเชื่อมโยงไปห้องเรียนตัวเองได้ด้วย แล้วก็สามารถทำให้ครูปุ๊กกี้เห็นว่าต่อไปอาจจะสอนอุปมาอุปไมยได้อีกนะคะ
ได้ได้อีกหัวเรื่องหนึ่งใช่ไหมคะ
อืม ใช่ค่ะ
ค่ะ เมเท่าที่ดูแล้วพี่ว่าน่าจะแชร์ได้อีกสักสองสามท่านนะคะ
โอ้นาย
อ๋อ
ค่ะ พี่ปูรอบสองเหรอคะพี่ปู
ครูอันนี้มา มีโฆษณาเหรอ
มีโฆษณาขั้นเหรอคะ
ไม่ใช่แอบแอบแอบไปอ่าน แอบไปอ่านผลงานมาผลงานของน้องมาค่ะ
อ่า ค่ะ ค่ะ
ผลงานนั้นไม่ใช่เด็ก แอล ดี ของบ้านตะเคียนรามเลยนะคะ เป็นเด็ก กลุ่มกลางบวกด้วยซ้ำ
โอ
แอบไปอ่านมา
อ๋อ้
ก็เลยอยากจะเรียนถามคุณครูปุ๊กกี้ว่า
ค่ะ
น้องนี่เป็นเด็ก แอล ดี ด้านไหนคะ มันจะมีด้านการอ่านการเขียนการคิดคำนวณหรือว่าด้านไหน
อืม
ก็เลยอยากจะเรียนถามเพราะว่าแอบไปดูผลงานมาเมื่อกี้นี้ก็เลยว่า แต่คือถ้า แอล ดี ตะเคียนรามนี่คือพยัญชนะนี่เรียงกันมาเลยนะคะ สระก็แล้วแต่เราจะใส่ไปนั่นคือ แอล ดี จริงๆ ไม่สามารถที่จะสื่อสารเป็นข้อความได้ แต่สามารถสนทนาโต้ตอบได้
อันนี้ถ้าอยู่ของเรานี่คือกลางขึ้นแล้วแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ โอ้มันระดับเก่งเลยนะคะเนี่ย <laughs> จริง
ค่ะพี่ปุ๊กกี้ พี่ปุ๊กกี้ตอบคำถามตรงนี้ก่อนได้ไหมคะ
ก็เลยถาม
ค่ะอยากให้พี่ปุ๊กกี้เล่าเหมือนกันนะเพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะโรงเรียนเหมือนใช้
<laughs>
บี บี แอล ทั้งโรงเรียนด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะเชิญค่ะ
ค่ะ ก็เดี๋ยวขอตอบคำถามเกี่ยวกับน้องเจมนะคะ น้องเจมเนี่ยเป็นเด็กพิเศษค่ะเรียนซ้ำปหนึ่งแล้วด้วยด้วยซ้ำนะคะ ก็คือแล้วก็ขาดเรียนบ่อยนะคะ เป็นเด็กที่ ด้วยบริบทของครอบครัวก็ไม่มีความพร้อมแต่สิ่งที่คุณครูปูบอกว่า เหมือนเหมือนไม่ใช่เด็กพิเศษนั่นเพราะว่าหลังจากเขาเขียนแล้ว คำไหนที่เขาไม่มั่นใจเขาคิดแล้วว่าเขาจะเขียนคำว่าป่าเขาจะเอาคำว่าพงปีเขาก็วิ่งมาดู บอร์ด ที่คุณครูเอาไปตั้งอยู่กลางกลางสวน ว่าเขาจะใช้คำนี้เขาก็เอาไปเขียนแทนคำว่าป่าของเขาเสร็จแล้วเขาจะใช้คำว่า คำว่า ดอกบัวเขาก็มาวิ่งมาดู บอร์ดของคุณครูที่เอาไปตั้งวันที่เราไปทำกิจกรรม ดังนั้นเมื่อเขาเขียนเรียบเรียงเสร็จแล้วครั้งแรกผลงานเขาอ่ะไม่ได้สวยงามอย่างนี้แต่คุณครูจะต้องมาตรวจคำถูกคำผิด เหมือนที่คุณครูบอกว่าคุณครูทำไมต้องมีแบบประเมินรูบิก คุณครูมาตรวจว่า จะเขียนคำนี้ใช่ไหมลูกหมายความว่าอย่างนี้ใช่ไหมเราก็ให้เจมพูดเขาพูดออกมาโอเคคำนี้สะกดผิดต้องไปเขียนใหม่แต่พอเขาไปเขียนมาใหม่เขามาเรียบเรียงโอเคเราเรารู้ว่าชิ้นงานเขาได้แล้วด้วยความภูมิใจของเขาเราก็ให้โชว์ดังนั้นการทำงานชิ้นนี้ไม่ไม่ได้หมายความว่าทำเสร็จปุ๊บมาส่งแล้วมันมันได้แบบนี้เลยแต่หมายถึงชั่วโมงที่สามนะคุณครูบอกให้เอามาส่งชิ้นงานอย่างที่คุณครูบอกให้ฟังว่าเด็กก็เขียนเขียนแล้วเขาสามารถสืบค้นได้เราก็มาตรวจคำผิดคำถูกก่อนที่เขาจะจัดนิทรรศการ นะคะดังนั้นดังนั้นเด็กชายเนี่ยเขาก็ยังมีเขียนผิดเขียนถูกอยู่แต่ คำที่เขาใช้เขาสามารถจำได้จริงๆ โดยที่ขณะที่เขาอ่านให้เพื่อนฟังแล้วครูก็ถามเขาว่าพงพีแปลว่าอะไร เขาก็บอกว่าป่า แล้วเวหาวายโยแปลว่าอะไรเขาก็บอกว่าลม แปลว่า ท้องฟ้าทุกคำที่เขาใช้ในเรื่องนั้นเขาตอบได้ทุกคำนั่นแสดงว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เขาเอาคำไวยพจน์มาแทนคำที่เขาใช้อยู่เป็นประจำเขาเกิดทักษะ เด็กได้เกิดการเรียนรู้คำศัพท์เขาเพิ่มมากขึ้นครั้งต่อไปเขาก็อาจจะไม่เอาคำว่าพงพีเขาอาจจะเอาคำว่าไพศาล แต่เมื่อเขารู้แล้วว่ามันแทนคำว่าป่าเขามีความหมายรู้แล้วว่ามันหมายถึงป่า อันนี้เขาเกิดจาก การฝึกและเด็กก็จะได้คลังคำศัพท์เพิ่มขึ้นจากคำไวยพจน์อันนี้ก็คือผลงานของเด็กชายเจมส์ก็เลยสวยงามอย่างที่คุณครูปูเห็น
จริงๆแล้วเหมือนครูปุ๊กกี้มีเทคนิคหลายอย่างเหมือนกันนะคะในที่แบบว่าไม่ได้มาเล่าให้เราฟังนะคะแล้วก็น่าสนใจว่ามีการมีศัพท์ให้เด็กกลับมาทวนได้อีกใช่ไหมคะตอนที่ไปจัดกิจกรรม
ค่ะ ค่ะ ค่ะอย่างอย่างที่ในรูปภาพคุณครูจะเห็นว่าอ่าคุณครูก็ยังยกกระดาษชาร์ตแผ่นที่เด็กรวบรวมคำศัพท์คำไวยพจน์ที่เด็กไปหาในคาบที่สอง
อืม
เอาไปด้วยที่อยู่ในป่าเพื่อเพื่อพร้อมที่ว่าเด็กจะสามารถสืบค้นได้ ด้วยตัวเองคือเขาสงสัยคำไหนเขาก็วิ่งมาดูที่กระดานที่คุณครูหอบไปด้วย
อือฮึ
ค่ะ
อ๋อเยี่ยมเลยค่ะ
อ๋อโอเค